อ่านี่เป็นรถ รถกระบะคันเมื่อกี้นี่ คันที่อยู่ข้างหน้าเราพอดีเมื่อกี้ผมจอด ชิดซ้ายตั้งกล้องไปนะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็สวัสดีน้องใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ทางออกคู่ขนานจะขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกข้ามไปฝั่งบางบัวทองนะครับหน้าโรงเบียร์ คือฝนตกหนักมาก <laughs> แล้ววันนี้ผมรับงานสามเที่ยวนะฮะ วันนี้รับงานสามเที่ยวแล้วก็ คืนนี้จะไปปราจีนต่อหลังจากที่จบงานนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเวลาสี่โมงกว่าแล้วนะ ผมยังเหลืองานอีกเที่ยวนึงอ่ะแล้วดูฝนสิ ทั้งฝนทั้งลมนะครับกลับ กลับรถมาก็ต้องไปเจอรถติดฝั่งโน้นอีก ตอนนี้แบบ ฝนตกหนักมากลมแรงด้วย ค่อนข้างอันตรายครับ แล้วเป็นทางร่วมด้วย เนี่ยฮะ โอ้ย ฝั่งซ้ายนะ คือกระจกมองข้างนี่มองมองไม่เห็นเลย กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับคือมองไม่เห็นเลยตอนเนี้ย แบบลางๆอ่ะเห็นเห็นไฟหน้า รถที่อยู่ด้านข้างลางๆฝั่งขวาก็ไม่ต่างกันนะฮะฝั่งขวาก็ไม่ต่างกัน อันนี้คือ ทัศนวิสัยของรถบรรทุกนะครับ พอฝนตกเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะกระจกมองข้าง นี่ต้องต้องคอยอาศัยแบบ มองไฟเอา แล้วก็ค่อยๆไป ผมจะเปลี่ยนเลนออกไปเลนนี้นะครับ เลนซ้ายนี้ เพื่อที่เราจะขึ้นสะพานด้านหน้าแล้วก็กลับรถ กลับรถเสร็จก็ต้องไปเจอรถติดฝั่งโน้นอีกโอ้ยแม่เจ้า โอเคหัวลากคันหลังเบรกให้เราแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับรถอะไรไม่รู้นะครับเห็นแต่ไฟหน้าครับ ขอบคุณครับ อืม รถเล็กนี่เสียบกันแบบไม่กลัวเลยนะ ไม่กลัวเราจะเบียดเขาเลยนะรถเล็กอะ <laughs> เบรกอย่างหล่อครับเสียงเบรกอะเออเสียงเบรกอย่างหล่อครับ เอ๊ะรถก็สวย มีเครนด้วย โอ้ย ต้องถือกล้องเลยนะคลิปนี้นะ แบบ ตั้งกล้องไม่ได้เลยนะ อืม นี่ รถติดแงกเลย ฝั่งโน้นพอวิ่งได้มั่ง ไปไปไปค่อยๆขยับ เราก็ ผมก็รีบนะ กลัวไปโหลดของไม่ทัน แต่สถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะฮะทำใจ ทันก็คือทันไม่ทันก็คือไม่ทันนะฮะ สภาพอากาศแบบนี้ขับรถเร็วไม่ได้ ต้องค่อยๆไป อุ้ยน้ำขังแล้วอ่ะ นี่ระบายไม่ทันอ่ะ เออ ครึ่งฟุตบาทแล้วเนี่ยระบายลงท่อไม่ทันนะครับ อุ้ย ขอบคุณพี่รุตโอลานด้วยนะ ขอบคุณพี่รุตโอลานด้วยให้ผมแซงเมื่อกี้นะครับให้ผมออกคู่ขนานก่อนนะฮะใจดีมากเลยลูกพี่ <laughs> ทำงานด้วยกันนะครับทำงานด้วยกัน พี่ยิ้มให้กล้องหน่อย <laughs> สงสาร biker นะฮะ โอ้ยสงสาร biker ต้องให้ biker ไปก่อนนะครับฝนตกเปียกหมดเลย อ่ะ ไปโน่นแล้ว <laughs> โอ้ เพื่อนๆดูน้ำนะเต็มฟุตบาทเลยมันไหลลงไม่ทันนะมันมันไหลไม่ทันหรือว่ามันตันก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย โอเคเราจะค่อยๆไป อืม ฝั่งซ้ายก็ติด ข้างหน้าก็ติด อย่าไปอย่าไป เสียงเบรกคันนี้นะครับแป๊ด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  <laughs> ยังรอครับ โอ้ยรถผ้าใบนี่มีมีผ้าใบคลุมนี่ไม่เปียกนะครับแต่รถผมนี่ไม่มีผ้าใบคลุมนี่เปียกแน่นอนนะฮะ <laughs> เย้ เออแบกตู้คอนเทนเนอร์มาจะบ่นเปียกอีกนะ <laughs> โอ้ยฝนตกหนักเลยเพื่อนๆ โอ้ยข้างหน้ามีอะไรกันไม่รู้นะ อืม โอเค น่าจะรถชนกันนะครับ อ่านี่เป็นรถ รถกระบะคันเมื่อกี้นี่ คันที่อยู่ข้างหน้าเราพอดีเมื่อกี้ผมจอด ชิดซ้ายตั้งกล้องไปนะฮะ อ๋อ ไม่ได้ชนกัน เขาจะช่วยกันนะฮะ โอ้ขอโทษขอโทษผมเข้าใจผิด โอเคต้องรีบแล้วต้องทำเวลาหน่อยละ โอ้ ทั้งลมทั้งฝนนะ ตกบ่ายมาฝนตกทั้งนั้น นี่รถเสียลากกันมา โอเคกลับรถได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปเจอรถติดข้างหน้าอีก ตรงที่ มีการก่อสร้างกำลังสร้างสะพานนะครับ โอ้ ว้าว ว้าว <laughs> สงสารรถโหลด เจอน้ำขังถนนนี่กระแทกพื้นเลยนะ น้ำกระแทกพื้นรถเลยนะ เมื่อก่อนผมก็เคยใช้รถโหลดนะครับ <laughs> เจอน้ำเข้าไปนี่กระแทกพื้นเลยอะดังฟลุบๆเลยข้างล่าง อื้อหือ สภาพอากาศแบบนี้ฝนตกแบบนี้แท็กลื่นนะฮะ ต้องลดความเร็ว ลดความเร็วลง นี่ไง กลับรถมาก็ต้องมาเจอรถติด เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วผมออกมาจาก ทีปาร์คสองนะครับ ออกมาแล้วก็มาเจอรถติดแบบนี้แหละ แต่ว่าตอนนั้นยังช่วงชุลมุนอยู่ก็เลยไม่ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายคลิป ตอนนี้กลับรถมาแล้ว ก็ถือว่าการจราจร ยัง พอวิ่งได้อยู่ครับ สามสิบ ตอนนี้ความเร็วสามสิบ ก็ดีแล้วนะฮะ ใช้ความเร็วต่ำไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน แต่ผมจะไม่ทันงาน <laughs> เที่ยวสุดท้ายนะ ผมจะไปทันโหลดปะเนี่ย เพราะว่าที่คลังห้องเย็นนี่ห้าโมงครึ่งเบรกแล้วนะครับ ห้าโมงครึ่งเบรกผมต้องไปถึงก่อน ต้องไปถึงก่อนก็ห้าโมงนะฮะ ห้าโมงนี้ ก็ไม่รู้ว่าทางทีมงานจะโหลดให้ไหม คือบางทีมันมันหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่ารถวิ่งไปถึงแล้วจะโหลดได้เลย ต้องต้องเตรียมของเตรียมอะไรอีกหลายอย่างนะฮะ โอเค ผมก็ขอกราบลาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกคน แล้วก็กราบลาน้องใหม่ทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับหมั่นดูแลสุขภาพด้วยอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ไปแล้วไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีข้างหลังนะครับ กล้องอยู่ข้างหลังนะครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้ว เย้